อ่าเสียงเพลงคลาสสิกของ พับจี คิดถึงเสียเหลือเกินนะครับก็วันนี้มีอัปเดตใหม่นะครับของ พับจี นั่นก็คือคืนสู่เหย้านะครับนั่นก็คือการนำ Erangel แบบคลาสสิกกลับมาครับทีนี้เราก็จะได้ยิงปืนกันในหน้ารอกันแล้วนะครับหลังจากที่เขาออกไปนะครับซึ่งครั้งนี้ก็กลับมาแล้วแต่แน่นอนครับ เหมือนเดิม สุ่มทีมครับแต่คราวนี้ผมจะไม่สุ่ม map ขอเล่น Erangel Classic หน่อยนะครับ คิดถึงเหลือเกินกดเลยครับอย่ารีรอ โอ้โหหน้านี้ยังเป็นคลาสสิกเลยโอ้คิดถึงเหลือเกิน The Ultimate Fight and Death Fight นะครับโอ้โห โอ้โหคลาสสิกจริงๆคลาสสิกยันดินเหนียว คลาสสิกยันแมตช์จะเริ่มในสี่สิบแปดวิโอ้โหตัวอักษรคลาสสิกมากสีคลาสสิกมาก ว้าวขวาบนยังคลาสสิกเลยครับไอ้เก้าสิบเจ็ดคนได้เข้าร่วมเนี่ย แผนที่ยังคลาสสิกเลย โอ้โหคลาสสิกหมดเลยยันตรงนี้ด้วยแผนที่ใหม่มันเป็นไอ้นี่นะครับมันเป็นท่าเรือ ตอนนี้กลับมาเป็นเมืองน้ำอีกแล้วนะครับโอ้โหคิดถึงเสียเหลือเกินนี่เห็นบ้านมีเสียงปืนยิงเห็นไหม แสดงว่าตรงเนี้ยเห็นปะกลับมาแล้วครับมีเสียงปืนยิง คิดถึงเสียเหลือเกิน โอ้โหแต่แต่ว่าไปผมกดสี่ไม่ใช่เหรอวะทำไมมาหนึ่ง ผมกดสี่ไม่ใช่เหรอวะทำไมมาหนึ่งวะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ตายเร็วอยู่ดีไม่ต้องห่วงเอ๊ะหรือว่าเราไม่ได้กดสี่วะ เอาแล้วไม่รู้แล้วที่แน่โดดเลยไม่สนอีโก้ที่แน่คือมาเพื่อเสพบรรยากาศล้วนๆนะครับคิดถึงเหลือเกินความคลาสสิกแบบนี้ โกดังตรงนี้ก็หายไปเลยนะ เออ เนี่ย เพราะอันใหม่เนี่ยโกดังตรงนี้มันมีไงกลายมาเป็นพื้นที่โล่งๆแล้ว ที่ลงโอ้โหเขาตีสี่อ๋อรู้แล้ว ดูดิ ประตูยังประตูยังคลาสสิกเลยในนี้คลาสสิกเหมือนกันคุณโอ้โห ว้าวในนี้คลาสสิกหมดเลยครับแหมคิดถึงเหลือเกินแต่ประเด็นคือ ทำไมผมมาคนเดียววะแต่คนอื่นเขามากันสี่คนโอ้แล้วได้ปืน แล้วใส่หูฟังข้างเดียวด้วยชิบหายเห็นป่ะเนี่ยมีคนคานอย่างเงี้ยแสดงว่า มาที่สี่เว้ยแต่ผมมาคนเดียว What the hell แม่งแต่บ้านคลาสสิกดีว่ะ คลาสสิกแบบคลาสสิกจ๋าเลยอะ โอ้ผมหนีดีกว่าวะ แม่งมาคนเดียวเฉยว่าได้ตายไวแน่ไอ้ตรงนี้โดนฟาร์มไปแล้วว่ะแสดงว่าตรงนี้มีคนเข้ามาแล้ว มีคนได้ยินเสียงคน นั่นไง จริงด้วย เอ้าเฮ้ยโอ้โหปลาโดนตัวเอง แม่ง ปลาโดนตัวเอง เรียกว่ากะระยะผิด คุณไม่เล่น พับจี มา สองสามอาทิตย์นะ แถมผมไม่มีปืนดีๆเลยค่ะบอกแค่นี้แล้วว่าผมไม่มีปืนดีๆเลย โอเค ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เปิดสวยอยู่ครับเปิดสวยอยู่ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ แม้ว่าผมจะบาดเจ็บก็ตาม อ่ะโง่ไปครั้งหนึ่ง คนโดนแบนอีกแล้วมีคนโดนแบนว่ะขวาบน ตอนเนี้ยหลายตี้เลย แสดงว่าไอ้นี่มาคนเดียวเหมือนผมแน่เลยเนี่ยไอ้ศพเนี่ยมาคนเดียวเหมือนผมแน่เลยทรงเนี้ยมันมี เอ เค แท้ๆแต่มันไม่ยอมยิงผม งง แม่แต่ภาพมันคลาสสิกว่ะโอ้โหดูดิ คลาสสิกทุกอย่างรถคันนั้นก็ปกติไม่มีนะน่ะ อัปเดตใหม่มาเขาเอาคลาสสิกมาหมดเลยบ้านก็ดูคลาสสิกไปหมดเลยนะ โมเดลบงโมเดลบ้านนี่คลาสสิกจ๋าเลยแต่ตอนเนี้ยคนล้อมรอบผมเลย เมื่อกี้เห็นคนนะอยู่ตรงนู้น ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนเพราะว่าเรามีอยู่คนเดียวไงเราเลยต้องปล่อยไปก่อน ทำอะไรไม่ได้ อุ๊ยมีคนเล่นดากูนอฟเข้าหัว headshot มีคนอยู่แถวนี้ครับ ใกล้ๆเลยเพราะเสียงดากูนอฟเมื่อกี้อยู่ใกล้มากแล้วก็มีฝั่งขวาหนึ่งตัว ผมมาคนเดียวว่ะแล้วเขามากันสี่คนน่ะ เอาอะไรไปสู้ก่อนประเด็นอ่ะ เดี๋ยวหัวมากเลยอุ้ยมี เอ เค อยู่ฝั่งซ้าย มี เอ เค อยู่ฝั่งซ้ายมือผมพยายามเดินย่องเบานะครับเพื่อไม่ให้เกิดเสียงเท้า ถ้าผมออกออกไปผมมีโอกาสตายสูงมาก โอเคเสียงนี้ไม่ใช่ เอ เค ถ้าผมออกไปมีโอกาสตายสูงมาก มีคนอยู่ฝั่งตรงที่ผมมองอยู่ ใกล้ๆด้วยเสียงดังมาก ตึงจัดเลย ไม่อยากตายเร็วอะ แต่ก็คิดไว้นะว่าอาจจะตายเร็วก็ได้ ผมจะยังไม่ยิงนะ จะเข้าบ้านนี้ไหม เข้าอ่ะ ไปบ้านนู้น โอเคอยู่ตรงนี้เห็นละ นอนอยู่หลังรถครับ เฮ้ยคนอยู่ด้านหลังผมด้วย ยิงกันเมื่อกี้ นั่นไง โดนยิงแล้วหนึ่ง เห็นมีคนอยู่ตรงนี้ครับตรงบ้านผมเลยส่วนไอ้นั่นก็อยู่ข้างหน้าผม ถ้าผมฆ่านี่ไอ้ข้างหน้าผมจะรู้ว่าผมอยู่นี่อ้าโอเค ข้างหน้าไอ้ข้างหน้าผมมันจัดการไอ้คนข้างๆบ้านผมละ ไม่เห็นผมปะวะ ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เหลือน่าจะเห็น ทำไอ้นี่ให้ ไม่ตาย เห็นมันรู้แล้วว่าผมอยู่นี่ โอเค ชนะเว้ยจะเป็นชัยชนะที่ไม่ค่อยหอมหวาน แต่ก็ถือว่าเป็นชัยชนะ ปกติผมจะไม่ใช้กระสุนจุดห้านะ เพราะผมเป็นคนไม่ชอบใช้จุดห้าแต่ครั้งนี้ขอใช้หน่อย เพราะว่ามันไม่มีปืนให้เก็บแล้ว เดี๋ยวผมอาจจะไปรูทศพ แต่ถ้าผมรูทมีความเป็นไปได้สูงว่าผมจะตายไอ้นี่ไม่มีอะไรเลยวะ อุ้ยคูณหกไอ้นี่มีคูณหกก็ว่าอยู่ทำไมมันแม่น
A few minutes later.
ตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้วเพราะงั้นขึ้นรถไปดีกว่าเนี่ยทุกอย่างมันคลาสสิกหมดเลยอุ้ยบ้านนั้นก็คลาสสิกอะเนี่ย เฮ้ยก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงอะไร อ๋อเสียงรถตามมา ก็ว่าอยู่เสียงอะไรวะ มาตามมาตามมา ตามมาตามมา ตามมา โอ้ยโอ้โหยิงไม่โดน อักมันดีดมาก เอออย่างน้อยก็ตายแล้วจะได้เปลี่ยน อักมันดีดอย่างน้อยผมก็ฆ่าได้ทั้งสองตัวก็ถือว่าคุ้มอยู่ อ๋อรู้แล้วว่าทำไมมาคนเดียวโอ้โหแม่งกดอันนี้ให้ผมเฉยเลยนี่เรากดอันนี้เราต้องกดอันนี้ปะโถเอ้ยทำไมอยู่ๆมันไปกดอันนั้นให้ผมเฉยเลยวะ บ้าที่สุด แม่แต่เพลงมันคลาสสิกดีครับโอเค คลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะเอาแบบสั้นๆแล้วกันผมไม่อยากเล่นเยอะนะครับแถมมันดึกแล้วด้วยนะแล้วก็เสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับผมบ๊ายบายครับอ๋อถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe ด้วยนะกดไลค์ด้วยก็ดีกดแชร์ยิ่งดีเลยขอบคุณมากครับ